Welcome to Science Lab ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของ kru'Butsara นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการเรียนวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ของโรงเรียนมารีวิทยานนทบุรีนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นเราไปติดตามกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะมีชื่อว่าลักษณะภายนอกของหินค่ะ โดยนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของโลก หินและการเปลี่ยนแปลง เราจะเรียกว่านักธรณีวิทยาค่ะ นักธรณีวิทยานะคะจะทำการสำรวจหินและเก็บสะสมหินค่ะ จากนั้นก็จะนำมาทำการจัดหมวดหมู่ของหินนะคะ โดยเขาเชื่อว่าเมื่อหลายพันปีก่อนเนี่ยโลกของเราเป็นหินทั้งหมด และส่วนใหญ่ของเปลือกโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทำให้เกิดเป็นภูมิประเทศที่แตกต่างกันค่ะ ลักษณะและสมบัติของหินนั้นทำให้เกิดเป็นปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เราจึงต้องทำการจำแนกหินค่ะ โดยใช้ลักษณะภายนอก และเราจะจำแนกหินโดยพิจารณาจากสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ โดยสมบัติที่เราจะใช้ในอันแรกเลยนะคะ ก็คือ 1 ค่ะ สีของหิน หินแต่ละก้อนเนี่ยค่ะจะมีสีที่แตกต่างกันค่ะ เช่น สีขาว สีน้ำตาล สีดำนะคะ โดยเกิดจากแร่ธาตุที่เจือปนอยู่ในก้อนหินค่ะ อาจจะมีมากกว่า 1 ชนิดก็ได้นะคะ 2นะคะ เป็นสมบัติก็คือมวลของหินค่ะ หินที่มีขนาดเท่ากัน เราอาจจะรู้สึกว่ามันมีมวลที่เท่ากัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยหินแต่ละก้อนจะมีมวลที่ไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับแร่ธาตุที่เจือปนอยู่ในหินนั่นเองค่ะ หินที่มีรูพรุนจะมีมวลน้อยกว่าหินที่ไม่มีรูพรุนนั่นเองค่ะ หากเราต้องการทราบค่ามวลให้เรานำหินไปชั่งที่เครื่องชั่งมวลนั่นเองค่ะ สมบัติต่อมานะคะก็คือเนื้อหินค่ะ หินแต่ละชนิดจะมีเนื้อหินที่แตกต่างกันไปนะคะ บางชนิดมีเนื้อหยาบ บางชนิดมีเนื้อละเอียด เราจะพิจารณาจากความละเอียดของหินนะคะ โดยการให้การตกผลึกนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่ามีเหลี่ยมหรือว่ามีมุมของหิน แสดงว่าหินนั้นมีความละเอียด ถ้าเหลี่ยมหรือมุมนั้นชัดเจน ก็แสดงว่าหินชนิดนั้นมีความหยาบนั่นเองค่ะ ความแข็งของหินแต่ละชนิดจะมีความแข็งที่ไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งเราสามารถทำการทดสอบได้ด้วยการที่เรานำหินอีกชนิดหนึ่งมาทำการขูดกันนั่นเองนะคะ เมื่อขูดแล้วหินใดที่มีความแข็งมากกว่าจะไม่เกิดรอยบนเนื้อหินนะคะ แต่ถ้าหินชนิดใดมีความแข็งน้อยกว่า เมื่อนำมาขูดกันก็จะเกิดรอยบนหินนั่นเองค่ะ สมบัติข้อสุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของความหนาแน่นค่ะ เราสามารถสังเกตความหนาแน่นของหินได้ โดยการที่หินที่มีรูพุนนะคะ จะมีความหนาแน่นที่น้อยกว่าหินที่มีเนื้อละเอียด เราสามารถนำหินนั้นมาหาค่าได้โดยการคำนวณค่ะ โดยการนำหินมาชั่งมวล จากนั้นใช้ถ้วยยูเลกาในการแทนสูตรนั่นเองค่ะ